โอเค อ่าวิธีกิน อะไรนะ
กุ้ง
<laughs> เมี่ยงกุ้งเหรอ
อืม
เมี่ยงกุ้ง
ไม่ใช่
อะไร
ห่อมันห่อเกาหลีเลย
โอ้ <laughs> อ่ะ ใบอะไรคะที่ลองน่ะ เฮ้ยมัน ใบอันนี้เขาไว้ใบยี่หร่าใช่ไหมเขาเอาไว้ใส่กับ ผัดหอยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ใบยี่หร่า
ไม่ใช่ใบยี่หร่าเหรออ้าวเราก็ซื้อมาไม่ใช่ใบยี่หร่าเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวซื้อมาผิดเหรอ ซื้อมาปลูกผิดนะเนี่ย ใบยี่หร่า
นะ
เออแต่ว่าเขาบำรุงมันด้วยฮอร์โมนของคุณไงฮอร์โมนที่คุณหมักไว้อะ
แต่มันใหญ่เนาะ
มันก็เลยสวย
นึกว่าใบนั้นนะใบไอ้
<laughs> กินผิด <laughs> นึกว่าใบอะไรนะเอ่อคล้ายๆใบพลูเขาเรียกใบอะไรนะที่ใส่เมี่ยงอ่ะ
ไม่ว่า
ป้ามากินข้าว
เกาหลีมันชอบห่อ
อ๋อ
จริงๆอันนี้มันก็เผ็ดไปอีกแบบนึงนะ
นี่ไง นี่นี่นี่
ใช่เพราะ
ผักกระโดน แกเข้ามา
ห่อกับอันนี้
เออ
เผ็ด เผ็ดใบนี่
เออ <coughs> ที่มันสวยเพราะว่าเขาใช้ฮอร์โมนไข่หมักไงของคุณน่ะไปฉีดมัน มันก็เลยใบสวย ใบมันก็เลยใหญ่ว่าตอนซื้อมาต้นเล็กนิดเดียว
อืม
<laughs> มัวละ
มันก็อร่อยดีนะ
อร่อยอีกแบบใช่ไหม นี่กู
ออกเผ็ดเลยอ่ะ เผ็ดใบอันเนี้ย
เผ็ดหนักกว่าเดิมอีก ลองหน่อย
มันเผ็ดใบมันนะ
แค่ใส่ใบยี่หร่าก็ขนลุกแล้ว อืม ผักกระถินใส่นะ ผักกระถินบ้านไอ้เลาะ อืม โอ้ยปลอดสารพิษทั้งนั้นค่ะ ไม่อยากจะบอก อ่านี่ <laughs> คิดว่าเราอยู่โรงเบียร์ โรงเบียร์เยเอ่ออะไรนะ โรงเบียร์เยอรมันเหรอ <laughs> ตะวันแดง
อืม
อ๋อ โอ้ทำไมกินได้วะ อืมดูหน้า <laughs> เผ็ดเผ็ดคุณเผ็ดน่ะ เมาเมามานี่ส่างเลยนะป้ามานั่งกินแล้ว
อืม
มาเร็วมา
มันเผ็ดใบเนี่ย
เผ็ดใบยี่หร่า
อืม
มีน้ำแดงให้พ่อละ เออข้าวเหนียวเลือกเอาเลยกล่องไหน
จังน้อยบ่นี่ว่า
ใหญ่แล้วเถอะ
อันนี้แซ่บตัวอันนี้แซ่บ
ถ้วยถ้วยถ้วยนี่
อันนี้เป็นไม่เอาถ้วยมาใส่น้อง
อืมเดี๋ยวมันก็ไม่เผ็ดอันนี้กุ้งค่ะคุณพ่อกุ้งแล้วก็เอาพริก ราดลงไป
อืม
กุ้งแช่น้ำปลาสูตรใหม่ <laughs> สูตรง่ายๆนี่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 
หืม
ไม่ใช่หน่วงกินเหลือแค่นี้แล้วข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวเต็มกระติบแม่ไม่ใช่หน่วงกินเหลือแค่นี้
ไม่เอาเกี่ยวมาให้พ่อหน่อย เกี่ยวมาจ้ำหน่อย โซดา
น้ำแดงโซดา แจ่วขาดไม่ได้ ลูกอีสานต้องมีแจ่ว ไข่ต้มก็มีนะป้าค่ะเป็นไข่เป็ดของพ่อพันธุ์นั่นน่ะ
อืม
แกเลี้ยงไข่แกเลี้ยงเป็ดเอง
เป็ดก้าม
โอ้แล้วไข่เหลืองทำไมมัน มัน
มันนวล
เยอะมากเลยอ่ะดูดิ
ไข่เป็ดเนาะ
เออ
ไข่เป็ด
เคี้ยวได้ไหมเหนียวไหม
อืมปรุงก่อน ปรุง ส่วนตักใส่ เนี่ย
อืม
กินกับนี่ได้เนี่ย กินกับไอ้